ไม่สะดวกท่องคาถาเวลาจะบูชาของมงคลหรือขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันนี้แล้วแต่เฉพาะบุคคลนะคะเป็นเหตุผลส่วนบุคคลบางคนไม่ถนัดในเรื่องของการสวดมนต์การอุทิศบุญแต่อยากจะขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือของมงคลที่บูชาอยู่เรามีเทคนิคบอกให้ค่ะทุกครั้งที่เราจะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือของมงคลที่เราบูชาอยู่ก็จะมีหลายท่านนะคะแนะนำให้ท่องคาถาบางท่านก็บอกให้อุทิศบุญซึ่งก็จะมีเทคนิคการอุทิศบุญหรือท่องคาถานั่นก็คือให้ใช้ใจความรู้สึกชุ่มๆเย็นๆเพราะตอนนั้นจิตของเราจะมีกำลังเราก็อุทิศบุญให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือของมงคลที่เราบูชาหรือไม่งั้นเวลาท่องคาถาก็ใช้ใจความรู้สึกแบบนั้นเหมือนกันค่ะถ้าใครไม่สะดวกนะคะให้ใช้เทคนิคคำว่าขอบคุณขอบคุณเปรียบเสมือนเราได้รับแล้วแล้วตอนที่เราใช้คำว่าขอบคุณนะคะให้ใช้ใจความรู้สึกชุ่มๆเย็นๆเหมือนกันค่ะเหมือนตอนที่เราตักบาตรทำบุญหรือทำสิ่งดีๆตอนนั้นแหละค่ะจิตของเราจะมีกำลังเหมือนกันนะคะถ้าใครที่ไม่สะดวกท่องคาถาไม่สะดวกที่จะอุทิศบุญให้ใช้เทคนิคนี้ได้เลยนะคะให้ใช้เทคนิคคำว่าขอบคุณเปรียบเสมือนคุณได้รับแล้วนะคะขอบคุณพุทธคุณความเป็นมงคลต่างๆในของมงคลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณบูชาอยู่ได้เลยค่ะ